กินข้าวกินข้าวเด้อพี่น้องกินนำกัน
ในพระบ้านในพระ
เด้นี่พี่น้อง สบายดีพี่น้องปองปายเบิดสุขุสุคนเนาะ มาพบมาพ้อเส้นเก่าเส้นเคยพี่น้อง ตอนนี้บ่าวลวยอยู่ที่ ทงไฮ่ทงนาพี่น้อง นี่ก็ขึ้น อัน ตอนเพลเนาะขึ้นแต่ดำนา สิพาพี่น้องไปรับส้มวิธีการอันวิธีชีวิตเนาะพี่น้องเนาะ หลังดำไฮ่ดำนาว่า เฮ็ดหยังเนาะ เดี๋ยวสิทายพี่น้องนะครับส้มเบิง อันนี้เป็นบรรยากาศตอน 10 โมงครึ่งเนาะหรือว่า 11 โมงแล้วพี่น้อง เดี๋ยวสิทายพี่น้องนะครับส้มเบิง มื้อนี้ก็ไปเอาของกินอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้บ่ได้เฮ็ดกินนะมื้อนี้ เป็นไซตูดได้ปีนี้ อันนี้ก็มาแต่เทียงหน้าจะเป็นหน้า พี่หน้าน้องเฮาเองเนาะ เฮาเบิ่งวิธีชีวิตเนาะพี่น้องเนาะ การเป็นอยู่ นี่ก็ เดี๋ยวสิมาถ่าย อันเถียงผู้นี้ก่อนเนาะ ถามข่าวๆตอนเพลนี่กินข้าวกินน้ำแล้วบ่
นก
ใส่
จะได้ทุกคน
สาวนก โอ้ นี่ โอ้ สาวนกเคินกล้องอีกแล้ว บ่ได้ถ่ายเนาะ ไป <coughs> เดี๋ยวไปเบิ่งทางนี้เนาะ เถียงนากันจุๆกันเนาะ มีแต่ผู้คอยไปอยู่ทางนั้นเนาะ นี่ก็ให้นมลูกนะ
กำลังขึ้นแต่ดำนาอยู่
กำลังขึ้นแต่ดำนา
ไปเฮ็ดที่ให้มันแล้วพ่อใหญ่มาให้มันแล้ว
ได้อาหารแซ่บบ่มื้อนี้
เอ้ยเนาะเขาเอาถ้วยมา
แล้วแล้วบ่นี่
แล้ว
จะบ้าตีหลัง <laughs> ฉันหัว
จบเลย เอามาแล้วเขาล้าง
<laughs> ไปมาเบิ่งของกินของอยากได้อิหยังมื้อนี้
มีแต่ไปรับจ้างเด้อ
หาแต่อันนั้น
ยัง
ตูดน้ำหมูเนาะ นี่ได้เห็ดโปก ได้เห็ดโปก
โอ้ ตัวนี้เห็ดโปกเห็ดโปก
นี่นี่นี่
เป็นตาแซ่บอยู่เด้อ
โอ้
วัวตะโปกวัวก่อน
เหยาะกันเนาะคนละตอนสองตอนพี่น้อง
บ่เขาออกก่อน
กินน้ำกัน
อ้าว
อันนี้แหละคือทายให้พี่น้องนะครับส้มเบิงนี่
อ่า
เบิดแห้งเลย
ว่าสิเมื่อไปขายหมักแตงเนาะหมักแตงเก็บเต็มเกือบเต็มรถเนาะ ก็เลยบ่ได้เมื่อฝนตกย่านน้ำห้วยลาย จำเป็นในเมื่อมื้ออื่นอีกเนาะ นี่ไทยให้เบิ่งบรรยากาศ เวลาตอนนี้ก็ประมาณ4 โมง 5 โมงยังเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศเขาหน้าก็กำลังเขียว ดำหน้าแล้ว10 กว่าวันเนาะพี่น้องเนาะก็เริ่มเห็นเขียวแล้ว
มาแล้วนะไปแล้ว จะขึ้นบ่ ไปเอาแตงน้ำหมูนะ
โอ้ตำมักแตงมันนี่ บ่มีหยังกิน
ฮ้อน
นั่นก็เป็นสวนเขาเนาะสวนข้าวโพด
พ่อจะเทียบให้ที่เพื่อน ไปหาเอาดูแม่นะ
พี่น้อง นี่มักแตงหน่วยใหญ่ๆสุกเขียวอีกพี่น้อง โอ้ นี่ หลังจากเลิกแต่ดำไห้ดำหน้าพี่น้อง มากินมักแตงแซ่บๆน้ำกันเด้อพี่น้องมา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 พี่น้อง สดๆเลยนี่ มันออกจากควันเองอีกเนาะ หอมห่วยๆพี่น้อง โคตรโคตรหอมเลยพี่น้อง หากินได้ยากเนาะพี่น้องเนาะสามสิได้ อันนี้เป็นมักแตงเขาปลูกเองเด้อพี่น้อง ส่วนหลังเทียงเขาเนาะ นี่ พาให้พี่น้องนะครับส้มเบิงเนาะ แตงยัง นี่เลยเนาะ โอ้ มันสุกดีเนาะพี่น้องเนาะมันเปื่อยดีเนาะ มันจะแซ่บ นี่เนาะในจะขูดออกเนาะ นี่อาก็จะกินแบบนี้เลยเนาะ ตัดออก อืม
ในพระบ้านในพระบ้าน
เละดีพี่น้อง นี่ เนื้อนุ่มเลยเนาะ ลูกสาวอะไรจับไก่อยู่ สงสัยอยากกินต้มไก่เลยนี่ เบิดปานนั้นแซ่บพี่น้อง มื้อนี้ว่าสิขายอันนั้นว่าสิเมื่อขายหมักแตงนะพี่น้อง พอดีฝนตกก่อนช่วง บ่าย 2บ่าย 3ก็เลยบ่ได้เมื่อพี่น้อง ย่านน้ำห้วยหลาย ฝากติดตามเนาะเดี๋ยวสิตายพี่น้องนะครับชมเบิง ตอนค่ำๆ ฮะ จำนี้แหละพี่น้องกินหลายก็ แซ่บเนาะ เอาไว้ในมัน มาเบิ่ง หมูเนาะ ให้เป็ด ให้เป็ดกินมักแตงเนาะ นี่พี่น้อง เลี้ยงเป็ดนำ นี่เบิ่งบรรยากาศนี่แหละอยู่เที่ยงไร่เที่ยงนาพี่น้อง นี่ หมูก็จนกินบ่เบิดเนาะกินมักแตง มีแต่โตเกลี้ยงๆเนาะ อยู่หน้า กินอิ่มทุกมื้อ แตง ตำเลยโลด
เอากับไข่เครื่อง อาบน้ำเลย
กินข้าวกินข้าวเด้อพี่น้องกินน้ำกัน อาหารแซ่บๆตำมะคุง ปิ้งปลา อยู่ไร่อยู่นาเนาะ ตอนนี้กำลังมาแต่เงี่ยงเนาะ ดังไฟก่อน ต้นข้าวโพด นอน เราไปเบิ่ง เขียดเนาะเขียดน้อยหลายแท้ๆ นี่ต้นข้าวของ ซื้อเลขก็บ่ถือพี่น้องเอ้ยโอ้ออกนะ หลายเติบพี่น้องทั่ว บ่ดอกเนาะบ่ได้หักขา เขียดน้อย ออกสามโต เป็นหลายนะพี่น้อง เขียดแม่ไข่ พาพี่น้องมารับชมบรรยากาศยามค่ำยามคืนเนาะพี่น้องเนาะ อยู่ไฮ่อยู่นาเนาะ เถียง สຽงกบเสียงเขียดฮ้องหลาย นอนกะหลับฝันดีเนาะ นอนกะหลับสบาย มีเสียงรบกวน มีแต่เสียงเขียด หาโตบ่เห็นเลย ดังไฟ